FC ท่านนี้บอกว่าโชคดีมากที่ติดตามดูคลิปของครูพี่เอจนมาเจอเหตุการณ์นี้กับตัวเอง รถเกิดอุบัติเหตุชนหนักความเสียหายไม่น้อยกว่า 70% จนไม่สามารถที่จะซ่อมให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้ บริษัทประกันก็เลยตีเป็นรถเสียหายสิ้นเชิง เคสนี้ลูกค้าได้ทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้ทำทุนไว้ 500,000 บาท ฟังดีๆนะคะทำทุนไว้ 500,000 บาท ทางบริษัทประกันพยายามที่จะให้ FC ท่านนี้เซ็นยินยอมในหนังสือว่าจะรับเงินค่าเยียวยา 350,000 บาท ก็คือแค่ 70% ของมูลค่ารถ ทีนี้เรามาฟังในคู่มือตีความว่าไว้นะคะ ตามที่นายทะเบียนได้ประกาศไว้ บอกว่ารถเสียหายสิ้นเชิง หมายถึงรถยนต์ได้รับความเสียหายจนไม่อาจซ่อมให้อยู่ในสภาพเดิมได้ หรือไม่น้อยกว่า 70% ของมูลค่ารถยนต์ขณะเกิดเหตุความเสียหาย และในส่วนของการขายจ่ายค่าสินไหมจ่ายอย่างไร บริษัทประกันจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทน เต็มจำนวนเงินเอาประกันที่ระบุไว้ในหน้าตารางกรมธรรม์สรุปคือเคสนี้บริษัทต้องจ่าย 500,000 บาทนะคะ ไม่ใช่ 350,000 บาทค่ะ โชคดีที่ลูกค้าท่านนี้ได้ติดตามครูพี่เอ ไม่งั้นอาจเสียรู้ทำเงินหาย 150,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ คิดจะทำประกันทั้งทีต้องให้มืออาชีพดูแลนะคะ ครูพี่เอ๋ปริษาทีมอาจารย์แดงค่ะ